สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เป็น วันร่วมญาตินะครับผม ก็ วันอะไรเซนดนตานะครับหรือว่ามาจูนดนตาที่บ้าน ยายทวดนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็อำเภอขุขันธ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะตำบลปรือใหญ่ของเราวันนี้ก็เราจะมาหาปลานะครับมาเอาปลานะครับในหม้อแกงนะ <laughs> ปลาเป็น พันๆตัวนะครับผมอยู่ในสระนี้นะ นี่ครับบริเวณนะครับ ใหญ่นะครับผมแต่ว่า น้ำเนี่ย ตื้นนะครับผมเท่าหัวเข่านะเท่าเอวนะ โอเคเราไปชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะหา นั่นครับปลาวิ่งเต็มไปเลยนะครับเต็มหมดนะเนี่ยปลานะ ก็ถือว่า มา อยู่ ในหม้อนะครับผมเหมือนจะมาตักเอาเลยนะถือแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ดูจากสีน้ำก็รู้ว่าปลา เยอะขนาดไหนนะครับผม ประเมินสถานการณ์นะครับก็เอาตะข่ายนะครับผมลง นะครับ ก็มีการรื้อตะข่ายอะไรนะครับใส่ยากนะก็ ถือว่าเรา ถือว่าไม่ได้เตรียมการอะไรมามากมายแล้วก็จับมานะครับผมแล้วก็ขับรถมาใส่นะ มาถึงปุ๊บเราไม่ได้นัดกันไว้ก่อนล่วงหน้านะมาถึงเราก็ จูนดนตาเสร็จเราก็เจรจากันนิดหน่อยก็ไปเอาปลามากินเจ้าของ บ่อก็เลยพาไปนะครับผมนี่ครับ พังตะข่ายนะครับผมเกะกว่าจะลงมาได้นะโอ้โหทำ ยากมากนะครับผม นี่ครับ ก็ลุงๆนะครับพวกน้าเขาก็กำลัง ทำการนะครับล้าง ทำการล่านะครับผม นี่นะฮะ ครับผมแค่เอาลงก็โดนแล้วนะครับผมตัวหนึ่ง ดิ้นยกดูไม่ใช่ดีว่า ใช่ ครับผมปลานะครับปลานิลนะครับผม ประมาณ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วสอด <laughs> ไม่ใหญ่มากมายนะครับกำลังหวานนะครับตัวนะครับ เอา เป็นกิ่งไม้ทั้งนั้นครับคนในโคกก็ช่วยกันเกะนะครับแล้วก็ ทยอยลงมาเนี่ยฮะทยอยลงเสร็จแล้วก็ นี่นะครับผมโดนปลานะครับตอนนี้ก็ กำลังพากันเกะปลานะครับผม นี่ครับ อยู่ในหม้อแกงนะครับปลาก็เหมือนอยู่ในหม้อแกงนะ ก็ชี้เอาตัวไหนได้ตัวนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าน้ำตื้นแล้วก็ บ่อก็ บ่อใหญ่นะครับผมแต่ว่าปลาเยอะนะครับปลาเป็นพันๆตัวนะครับผม ก็แค่ใส่บริเวณมุมเล็กๆที่มันเคยกินอาหารนะครับมันก็จะมาเนี่ยฮะ ประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับ แกะนะจะแกะนานหน่อยนะนี่ตัวเลขเนี่ยที่ว่า น้าที่ถอดเสื้อแกะอยู่นี่คือว่าถูกตั้งแต่ลากลงมานะครับผมนี่บริเวณนะครับผม กระติ๊ดเดียวครับผม ตรงนี้มันดงปลาอยู่แล้วครับ นี่ครับดูอีกแล้วครับผมกำลังแกะนะครับ ปลานิลนะปลานิลล้วนๆนะครับก็มีปลาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถูกแค่ปลานิลนะ คือจ้องจะเอาแค่ปลานิลนะครับผม นี่ โอเคไปดูปลากันเลย ประเมินไปแล้วก็ประมาณ คือเราตีเป้าหมายมาเอาแค่10-20 ตัวนะครับผมอาจจะได้เยอะกว่านั้นอีกนะ ในกระสอบเมื่อกี้ก็ประมาณ เกือบ10 กว่าตัวนะครับผมเนี่ย ตอนจะลื้อก็ถูกนะครับเหมือนจะ ตั้งใจลื้อแล้วยิ่งถูกนะครับผม นี่ครับไซส์ มันหวานนะผม3 นิ้ว3 นิ้ว 4 นิ้วสอดนะครับนี่สุดท้ายเราก็พาพี่น้องมาดูวัวนะครับ ป๊าบนี่กำลังกินฟางนะครับชั่วโมงนี้ก็กินฟางนะ ครับรถลุงครับมาโอ้โหบรรยากาศร่วมญาติพี่น้องขอให้มีความสุขนะครับผม ในการร่วมญาติพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเวลาเราไปไหนไปไหนต้องคิดถึงญาติพี่น้องก่อนวันรวมญาติคือดีที่สุดนะครับผม ขอให้มีความสุขลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ